โอเคครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เพราะว่าเรา เวลาเรามีค่อนข้าง <laughs> จำกัดนะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับได้สอน เกี่ยวกับ Kaboom JS ไปนะครับ ซึ่งตัว Kaboom เนี่ย มันก็จะมีคนที่เขาสอนนะ เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ให้ในกลุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาผ่าน YouTube ก็ ดูอันนี้นะฮะ พิมพ์คำว่า Kaboom Mario นะครับ ก็จะมีคนสอนเขียน Mario นะฮะ1ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง เราก็เรียนกันไปแล้วแหละนะครับ ก็คือก็จะมีการบ้านนะครับ ที่สามารถที่จะ ทำกันได้แล้วนะครับ เบื้องต้นเนาะแต่มันก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ มีการเพิ่ม AI มีการชนกันถ้าว่างๆก็ เดี๋ยวจะให้ไปลองทำกันดูนะครับ แต่ว่าทีนี้ วิธีการที่มันจะได้มาซึ่งเกมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเหตุและมีผลเนาะผมก็ได้ เคยสอนไปแล้วแหละนะครับในคลิป เมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะหลายเทอมที่แล้วนะครับ ก็สอนทุกคลิปนะฮะ ก็คือก่อนเราจะสร้างอะไรเนี่ยเขียนโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการดีไซน์นะครับเขาเรียกว่า GDD ลองไป search นะครับ โอ้ ทำไมเขา fix จังเลยเนี่ย ใครสอนวะเนี่ย บุ้ยนะครับ นี่ฮะเขาสอนเกมครับ ใครอยากสอนสอนไปนะครับ เราไม่สนใจนะ อ้าวเรามาดูครับ game design มันคืออะไรนะครับ GDD นะฮะเขาเรียกว่า Game Design Document นะครับ ก็คือเป็น หลักการในการสร้างซอฟต์แวร์ที่มันเป็นเกี่ยวกับเกมนั่นเองนะครับ เขาเน้นไปที่เรื่องของเกมเนาะซึ่งเกมมันค่อนข้างจะยากกว่าการเขียนซอฟต์แวร์ธรรมดานะ เพราะบางทีการเขียนซอฟต์แวร์ธรรมดามันก็มีแค่ UI UX มี Back End มี Front End ใช่ไหมฮะ แต่เกมเนี่ยมันมีโอ้โหเยอะฮะ เนี่ยมีทั้งเรื่องของ Story เรื่องของ Character มองเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหาทีมด้วยนะ หาทีมเพื่อมาทำเกมหนึ่งเกม เราต้องใช้ทรัพยากรคนเยอะมากครับเพราะไม่มีใคร คนวาดรูปเก่งก็เขียนโปรแกรมไม่เป็นครับ เออคนเขียนโปรแกรมเป็นก็ใช่ว่าจะเขียน storyboard เก่ง วาด character เก่งทำ gameplay เก่ง แต่งเพลงก็ไม่เป็นอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบรวม ทุกๆหน้าที่นะครับ อยู่ในที่เดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ game concept อะไรเงี้ย มันก็จะมีเรื่องของ introduction แพลตฟอร์มไอ้พวกนี้เราต้องทำนะ เราต้องทำเป็นเอกสารนะครับ ก่อน เป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ ผมมีตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปสามารถไป map กับเกมที่เราทำกันมาครั้งที่แล้วได้นะครับ ก็คือ ให้เรา search ครับว่า Search อย่างเดียวเลย GDD Mario เนี่ย Super Mario GDD ครับ ลองเปิดดูฮะ ว่ารักษาก็ เนี่ยครับ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า GDD นะครับ เอกสารมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือชื่อเกมนะฮะ แล้วก็ วันที่ ดีไซน์แล้วก็ publish นะครับ แล้วก็มี document เห็นไหมฮะ content นี่เราต้องมีพวกนี้ด้วยนะฮะ game concept เรามีหรือยัง game mechanic เรามีหรือยังนะครับ artwork นี่มีละ เห็นทำไปแล้วนะครับ Story Sound User Interface อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นต้องมีเช่น level requirement นะครับ อย่างเช่นเราสร้างด่านที่เราสร้างด่านกันไปนะครับ นะจริงๆเราก็ มีค่อนข้างเยอะแล้วนะ ที่เราทำกันนะครับ เราก็สามารถเอามา จริงๆมันต้องดีไซน์ก่อนทำเกม โอเคไหมเดี๋ยวจะลองเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะวันนี้จะให้ลองทำการ reverse engineering นะครับหมายความว่าไปดูเกมชาวบ้านมา แล้วเอามาสร้าง เป็น GDD ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะมีงานให้นะ ค่อนข้างยากอยู่นะงานนี้คะแนน 10 คะแนนนะครับ โอเค พอจะเข้าใจไหมฮะนักศึกษา ก็คือว่ามันก็จะมีเมนู ตามนี้นะครับ ในแต่ละเมนูมันก็จะเป็นเหมือนตัวหนังสือกับเป็นรูปนะครับคอยอธิบายอย่างเช่น game concept มีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆก็ประกอบด้วย 3 ส่วน introduction นะครับ เกมเนี้ยเป็นเกมยังไงอธิบายคร่าวๆนะครับ background เกมนี้เป็นยังไง ไอเดียเกมนี้มาจากอะไรนะฮะ genre นะครับว่าเป็นประเภทไหนนะครับ เป็นเกมเล่นยังไง side scrolling ใช่ไหมนะครับ เหมาะกับเด็กใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เป็น genre นะครับ อยู่ในแพลตฟอร์มอะไร อย่างเช่นในมือถือใน on web อย่างเราทำ on web นะฮะ ใน Nintendo Switch ใน Play อะไรเงี้ยนะครับนี่เรียกแพลตฟอร์ม Game mechanic นะฮะ เกมนี้ทำงานยังไงเล่นยังไง ตรงนี้ต้องไปอธิบายนะ เดี๋ยวจะมีการบ้านให้นะครับ ก็คือผมใช้คุณไปเข้า ตัวนี้บอกการบ้านเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เรียกว่า 20 Award Winning JavaScript Game ครับ ก็คือเขาจะเอาเกม เอา 20 เกมนะฮะ มีผู้พัฒนาครับ มาโชว์ครับว่า เกมที่เขาพัฒนาเนี่ย เขาพัฒนาเป็นเกมอะไรนะฮะ
So hopefully.
เดี๋ยวนะ เนี่ยอย่าง เงี้ยนะฮะเกม
My name is
นินจาอย่างเงี้ย
creating a Ninja versus Evil JS13K
เห็นไหมฮะ อย่าง เช่นคุณก็ดูไป
and try to push the limits of what you can get within the size games combat game.
เรื่อยๆครับว่า
So I decided to
คุณได้เกมอะไร อย่างเช่นเนี่ยอย่างเกมนินจาอย่าง
go for something a bit less risky.
เงี้ย mechanic คืออะไร กระโดด
And I wanted
กระโดดแล้วมันมีเงาเงาวิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราดูนะ
to polish it as much as possible.
ให้ไปหาคอมพิวเตอร์นะฮะ จะไปขโมย
One of my favorite games
ไฟล์อะไรเงี้ยนะฮะ เห็นไหมนี่คือ mechanic ของมัน เป็นเกมที่ กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดกำแพงได้ หาคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ ที่จะให้ทำก็คือว่าอธิบายว่าเกมนี้คืออะไรถามว่าเกมนี้หายังไงนะครับเลื่อนลงมาที่ description ครับ คุณจะเห็นว่าอย่างเช่นคนที่ที่หนึ่งนะฮะชื่อว่าเกม Ninja and Evil Cop โอ้โห มันก็จะมีเกมลิงก์นะครับ เกมลิงก์คือให้คุณคลิกไป ก็คือให้ไปเล่นเกม อย่างเช่นคุณกด play the game เนี่ย เกมนี้ก็คือ JavaScript ฮะ ก็คือไอ้ที่เราทำเมื่อกี้แหละ Kaboom Kabam เนี่ยนะฮะ เข้าเกมยังไง อันนี้คือ mechanic แล้วนะครับ user interface คืออะไรเนี่ยเห็นไหมมี difficult มีเวลานะฮะ อย่างเงี้ย control ยังไง เกม control เห็นไหมฮะ mechanic คืออะไร mechanic คือไปหาคอมพิวเตอร์ก็จะชนะ โอเคไหมแล้วก็จะผ่านเลเวล อันนี้คือ level design เห็นไหมครับ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆฮะ อันนี้คือ level design เนี่ยที่จะไม่ทำ แต่ความโหดของมันมากกว่านี้นะครับ คือ อันนี้ก็ต้องทำ คุณดูตรงนี้นะ คุณเข้าลิงก์เมื่อกี้มาปุ๊บ คุณเห็นตรงนี้ไหม GitHub อะไรไม่รู้อะแล้วก็ slash ninja เนี่ย ตรงนี้คือโค้ดครับของเกมนี้ฮะ โอ้โห โหดมากครับ นี่คือโค้ดของเกมนี้ฮะ ทำยังไง อยากได้เกมนี้มาเล่นในเครื่องนะฮะ เดี๋ยวนะ วันนี้มันอาจจะต้องบิวด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้ Kaboom ของเรานะ ก็คือมันก็จะมีโค้ดให้ครับตรงเนี้ย ทำ make update make build นะฮะ แล้วมันก็จะได้ไฟล์ HTML ไฟล์ขึ้นมาวิธีการลองดูนะครับ ก็ค่อยแต่ละเกมก็ไม่เหมือนกันนะ ต้องลองทดสอบดูอย่างเช่น ผมใช้คำสั่ง git clone นะฮะ แล้วก็ตามด้วยเนี่ย slash ninja เนี่ยนะครับ cd เข้าไปใน ninja มัน ninja ไอ้นะ cd nin ไอ้ไม่เดี๋ยวนะ code VS Code นะฮะ ninja นะฮะ มันก็จะมีไฟล์ build.js ตัวเนี้ยนะครับ มีโค้ดให้หมดเลยนะครับเนี่ย มีโค้ด jk13k อะไรประมาณนี้นะครับ หน้าที่เราก็คือเปิด terminal ขึ้นมา ไปลองเล่นดูนะ งานนั่นนี่งาน ใครบิวได้ก็เอาคะแนนไปนะ บิวไม่ได้ก็อธิบายว่าเกมมันทำงานยังไง ต่อมาครับเขาบอกว่าให้พิมพ์คำว่า make update เห็นไหมฮะ ซ้ายมือ make update จึ๊กนะครับมันก็จะไปโหลด โมดูลอื่นๆมานะครับ เช่น compiler อะไรเงี้ย Node Advanced Com นะฮะ Update Home Build เยอะแยะไปหมดนะครับ ต้องใช้ Node ในการรัน โอ้โห ในการ build ไม่ใช่ในการรันนะในการ build ใช้JS 13 compiler ในการ build อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองเล่นดูฮะทำได้ไม่ได้ไงก็ ลองถามผมมาก็ได้ครับ ในแชทก็ได้ครับ ใครที่รันไม่ได้นะ เสร็จนะฮะ อัปเดตเสร็จก็ build นะครับ มันก็จะได้ไฟล์ ที่ชื่อว่า เนี่ยนะครับ build ไหนวะ นะเดี๋ยวนะ such not directory build index .html โอเคเดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ build ขึ้นมาหนึ่ง ใหม่นะครับ make build เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้ไฟล์เห็นไหมฮะ เห็นโฟลเดอร์ build ไหม ผมไปดูที่โฟลเดอร์ที่มันเพิ่ง build มาเมื่อกี้นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกตรง ไหนวะ นะ build เสร็จ build เสร็จ เนี่ยนะครับ อยู่ใน build นะ ตรงนี้นะฮะ จะมีคำว่า debug.html นะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะได้เกมนินจามา เห็นไหมฮะ อันนี้คืออยู่ในเครื่องเราแล้วนะ มัน build เสร็จแล้วนะ หน้าที่คุณก็คือดู mechanic ของเกมอะ เห็นไหม เนี่ย ก็รันได้ อยู่ใน path ตัวเองก็โอเคครับ เอาคะแนนไปครับก็จะเดี๋ยวผมก็จะถามอะว่าทำยังไง ผมทำไม่เป็นว่ะ สอนหน่อยว่ะ ตามสไตล์ผมแหละนะฮะ แต่ต้องอธิบายนะว่าในเกมเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค อ่ะ ดูต่อนะครับ นี่ mechanic ของเกม อย่างเช่นเกมเมื่อกี้ คือเกมที่กระโดดนะครับ กระโดดไต่กำแพงอะไรก็เขียนไปครับ อธิบายครับ 2-3 paragraph นะฮะ Control เอ้ยไม่ใช่ scoring นะฮะทำยังไงถึงจะได้คะแนนนะครับ อย่างเช่นจับเวลา อย่างเช่นถ้าเป็นของมาริโอก็คือค่า ตีศัตรูได้ก็จะมีคะแนนให้นะครับ Type of move นะฮะ ก็ดูว่า you หมายความว่าเวลา control เนี่ยทำไงบ้าง อย่างเช่นถ้าเราไปแกะโค้ดอ่ะ เราจำได้ไหมโค้ดมาริโอนะครับ เดี๋ยวผม based on Mario น่าจะดีกว่า based on อันนี้ได้ไหมวะ โอเค ซอส นะฮะ เนี่ยจริงๆมันก็จะมีบอกนะครับ แต่มันก็จะเขียนคนละแบบนะ gamepad อย่างเงี้ย ใช้ปุ่มอะไรเคลื่อนที่ยังไงนะครับ Game Move นะฮะ ก็ดูครับว่าใช้ปุ่มลูกศรทำอะไร ใช้ปุ่ม Space Bar ใช้ปุ่ม ไม่รู้นะฮะ มันมีกระโดดใช่ไหมใน Mario นะครับ ปุ่ม A กระโดด ปุ่ม B ปุ่ม A swim นะฮะ ปุ่ม B run ปุ่ม B fireball อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาดูนะครับว่า sprite ของมันทำไงได้บ้างนะครับ ก็คือมันก็จะหันซ้ายหันขวาได้กระโดดได้นะครับ มีตัวเล็กมีตัวใหญ่เห็นไหมครับ นี่เรียกว่าอันนี้คือ sprite ของมัน Game flow นะครับ ก็คือดำเนินเรื่องยังไงนะครับ ก็ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอประตูอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ สามารถเข้าเขาเรียกอะไรนะท่อได้นะครับ สามารถจบเกมโดยการ ไต่ธงได้ เห็นไหม นะฮะเมื่อไต่ธงเสร็จก็จะผ่านด่าน เดี๋ยวก็จะมี type of character ที่ผมให้คุณไปดีไซน์โดยใช้ตัว Art Breeder นะครับ ก็คือ ให้คุณไปดีไซน์มา ตั้งชื่อให้มันด้วย แล้วก็ใส่รายละเอียดให้มันด้วยนะครับ ว่ามันเป็นตัวละครยังไง ลักษณะนิสัยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม เนี่ยก็จะ list มาครับตัวละครอะไรบ้างที่เราสนใจนะครับ เดี๋ยวที่มันมีก็ได้ที่เกมมันมีอย่างเงี้ยให้เนี่ยมันคือตัวละครอะไรเนี่ยก็แคปรูปมันมาแล้วก็ใส่ชื่อให้มันก็ได้ครับ ตามจินตนาการของเราอะนะฮะ Gameplay Element นะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะฮะสู้จนไปเจอบอสใหญ่อะไรเงี้ย Physics and Stat นะครับ อย่างเช่น Movement นะฮะ มีการเดินซ้ายเดินขวา มีการกระโดด มีการพ่นไฟ มีการไฟเด้งพื้นได้อะไรเงี้ย มีการชนหินแล้วหินระเบิด Damage and Recovery เงี้ยครับ อย่างเช่นเกมนี้มันมีแบบ อ่ะ กินเห็ดเห็ดตัวใหญ่อะไรเงี้ย พอเห็ดตัวใหญ่ โดนชนศัตรูก็ตัวเล็กอะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่บางเกมอาจจะไม่มีนะครับ General Physics Model AI Feature เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้จะดูตรงนี้นะ AI Feature นะครับ ก็คือ ก็ไม่ถึงกับ AI หรอก ก็เดินซ้ายเดินขวา ชนอะไรก็เดินกลับเนี่ยฮะ อันนี้เรียก AI feature เห็นไหมฮะ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันก็จะเดินไปเดินมาถ้ามันถูกชน มันก็จะบอก behavior ครับว่าเฮ้ย โปรแกรมเมอร์เขียนศัตรูตัวนี้ให้หน่อยนะ แต่ตัวนี้คือเดินเดินไปเรื่อยครับ ตกเหวก็ตกฮะ เออตัวนี้ ไอตัวนี้มีปีกก็คือเดินได้แถมบินได้ด้วย มีแนวแกน Y ด้วยนะครับ ตัวลูคีตุเนี่ยก็คือ บินอยู่บนท้องฟ้าได้ นะครับ แล้วก็ปล่อยของได้ เห็นไหมฮะ มันมีรายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างโอเคนะครับ นอกจาก ตัวของ AI feature นะครับ ก็จะมีส่วนของ user interface นะครับ เขาเรียกว่า HUD นะ Screen HUD เดี๋ยวไป search นะฮะ มันย่อมาจากอะไรวะ เนี่ย HUD ย่อมาจาก Head Up Display นะครับ Head Up Display ก็คือมันมาแปะแปะอยู่บนหน้าจออ่ะอันเนี้ยเขาเรียก Head Up Display นะครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นคะแนน มีไหม เกมนินจามีไหมครับ เนี่ย เห็นไหม HUD Difficult Level Time Base อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เรียก HUD อันนี้ก็ถือว่า HUD นะ Press space to jump and hold jump higher อะไรเงี้ยนี่เรียกว่า HUD นะ โอเค flow chart นะครับ เช่นเขาบอกว่า โอเค เวลาเข้าเกมมาก็จะเห็นตราของมาริโอนะครับ แล้วก็มี เมนู ให้เลือกนะครับ ว่าจะเริ่มเล่นเกมยังไง เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นบ้างนะครับ ดูของคนนี้นะ อย่างเช่นเกมอะไรดี อย่างเช่นผมมินิพังนะฮะ ผมไปดูเกมมินิพัง เห็นไหมฮะโห น่าเล่นมากเลยนะ มินิพังนะฮะ ว้าว เสียงก็ได้ เห็นไหมฮะ เข้าเกมมามีเสียง เข้าเกมมามี UI click to start เข้าเกมมามีเมนูเห็นไหมมี setting ปิดเสียงได้นะฮะ บอกอธิบาย เดินหน้าถอยหลังนะฮะ แล้วก็ new game เห็นไหมฮะ ถ้าดูดีๆ มันคืออะไร มันคือนี่ฮะ มันคือ flow chart โอเคไหมเป็น flow chart ว่า แต่ละฉากเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง คุณก็ต้อง cap ฮะ cap ว่า เอ้ย อันนี้มีหน้าจอ select อันนี้มีหน้าจอเข้าเกม อันนี้มีหน้าจอ game over มีหน้าจอเกมอะไรเงี้ย เห็นไหมเนี่ยเข้าเกมปุ๊บ cap แล้วนะ เมื่อกี้ cap ก่อน แล้วก็ cap เมนูนี้ แล้วก็ cap เมนูนี้ นะครับ โห อย่างเท่ The Evil 404 Megacop อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแบบฉาก เข้าเรื่องอะไรเงี้ย intro เนี่ยคุณก็ต้อง cap มาว่า flow มันเป็นโอเค มี movie ให้ดูนะครับ skip ไงวะ ใช้ JavaScript เขียนนะครับในเกม Click to continue อ๋อโอเค คลิกคลิกตรงนี้นะฮะ Continue นี่ตัวละครก็มาใช่ไหมฮะ ฟันดาบยังไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟันยังไงวะลืมดูนี่เห็นไหม ปุ๊บมีฉากตายก็แคปฉากตายขึ้นมา โอเค นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ปิดก่อนนะฮะ โอ้ยมีหลายเกมเท่ๆงั้นฮะ ที่เขาเอามาโชว์ ก็จะจบนะครับในส่วนของการดีไซน์เกมต่างๆ ก็จะมีเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นแพ็กเกจครับ เรื่องของ Marketing Package ว่าเอ้ย ตลับเกมจะสวยไหมอะไรเงี้ยอันนี้ช่างหัวมันอะเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ เรื่อง Sound Effect เนี่ยฮะ ควรจะมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรบ้าง เช่นเสียงเก็บเหรียญ เสียงโดนทุบเมื่อกี้ฮะ โดนฟันเมื่อกี้ก็จะมีเสียงโดนทุบก็ต้องไปหามานะครับ เรื่องของ music เกมเมื่อกี้ก็แบบโอ้เพลงเพราะนะครับ เรื่องของ Storyboard เรื่องของ Level Requirement เห็นไหมฮะ อย่างที่เราทำการบ้านน่ะที่ผมบอกสร้างฉากให้ดูหน่อยนะนักศึกษาเนี่ยฮะนี่เรียกว่า Level Design นะครับ Level Requirement Level Design เราก็สร้างฉากเป็นแล้วเนาะ อย่างเช่น Level Structure ครับ เนี่ยจะจบเกมเนี่ยหมุนไปตั้งหลายโลกนะฮะเนี่ยไป World 5 World 6 World 7 World 8 แล้วก็จบเกมไงครับ ก็ต้องดีไซน์มา ว่าเกมเรามันจะยาวแค่ไหน เช่นเรามี2 map เราก็ใส่2 map เข้าไป มี map เดียวก็ใช้ map เดียวนะครับ อย่างเกมนินจาเมื่อกี้ก็หลาย map ใช่ไหมถ้าเราดูมันจะมีหลาย map นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาครับ Marketing Analysis นะฮะ ดูว่าคู่แข่งเราคืออะไร เราจะแข่งได้ไหมนะฮะ Technical Analysis ก็คืออย่างเช่น อ่ะเครื่องเกมเนี่ยมันมีสเปคยังไง แล้วเกมเราพัฒนาเนี่ยมันจะพัฒนา work ไหมอย่างผมเกิดในยุคที่แบบมือถือมันไม่มี iPhone นะครับ ตอนผมเขียนเกมครั้งแรกผมเขียนใน โนเกียนะครับ ใช้ J2EE ในเอ้ย J2ME ในการเขียน โอ้เกมวินิสวาลาในสมองฮะพอพัฒนาจริง run ได้แค่เครื่องผม เครื่องโนเกียเก่ากว่านั้น run ไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็ขายเกมไม่ได้ก็เจ๊งไปนะครับ ทำมาหมดแล้วนะครับ ผมทำหมดแล้วนะฮะเขียนเกมขายไปออกบูธเจ๊ง อะไรเงี้ยเสียเวลา แต่มันก็ไม่ได้เสียเวลาหรอกครับ มันก็ได้ความรู้แหละ ก็เราก็จะมีประสบการณ์นะครับ อย่างเช่น ต่อมาเครดิตนะฮะก็นี่อันนี้ก็สำคัญ เขียนมาครับว่าแต่ละคนทำงานอะไรบ้างงานกลุ่ม เช่น มีงานกลุ่มมาเนี่ย ต้องมีหน้าที่นะเว้ยไม่ให้ใส่แค่ชื่อมานะใส่ชื่อมาเฉยๆมันไม่โอเคนะมันต้องมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ reference เราไปเอารูปภาพจากไหนบ้าง เรา ไปเอาไอเดียจากใครมาบ้างก็ต้องมี reference นะครับ ส่วน appendix ก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็รวบรวมไว้ นะครับ งานก็ คือวันนี้ให้ทำงานนะครับ ให้ทำงานก็คือว่า เอาอย่างแรกก็คือเขียน GDD ครับ เขียนตัวนี้แหละ ลอกเขาเนี่ยแหละ อาจจะไม่ต้องเขียนเยอะเท่าเขาหรอกครับ เขียนนิดๆหน่อยๆ ให้มันครบทุกหัวข้อนะครับ เกมเอาจากไหนอ่ะตามเลขที่เลยครับ เนี่ยมันมีอยู่ 20 เกมอ่ะ คุณไปเลือกเอา แต่ละคนได้เกมไหนคุณก็ไปเลือกนะครับ อย่างเช่น จอห์นนี่สมิธเงี้ยเลขที่ 12อ่ะผมก็จะไปดูว่า เดี๋ยวผมจะใส่เลขให้นะ ว่าใครได้เลขไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ random ให้แล้วกันนะ จะได้ไม่เป็นที่ อย่างเช่น Press Iceland อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็มาดูว่าเกมเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ลองเอาไป compile ดู ถ้า compile ได้ก็ดีนะครับ compile ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่มีใครว่าอะไร มันเห็นไหม มันมีวิธีบิวต่างกันนะ มันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ ใคร compile ได้ก็ดี ใคร compile ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าให้ไปเล่นเกม นี่ ให้ไปคลิกเล่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆ cap โอเคไหมค่อยๆ cap หน้าจอไปใส่ลงใน GDD เรานะครับ ว่าอันนี้มันคือเรียกว่าอะไร กดเข้ามา control ยังไง อย่างเกมนี้ใช้เมาส์ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ผมก็ใช้คีย์บอร์ดอยู่นะครับ เก็บไฟฉายยังไง press A space อะไรเงี้ยครับ เกมมันจบมันจะจบยังไงเนี่ย ก็ต้องคุณก็ต้องแบบดูอ่านบ้างดูบ้างนะครับ อย่างเงี้ยให้หากุญแจหายังไง โอเคไหมอย่างเช่นตัวเนี้ยฮะ วิธีการเคลื่อนที่อย่างเงี้ย คุณก็เอาไปใส่ในตัว control ก็ได้ครับ มันจะสอนวิธีการเคลื่อนที่ คุณก็เอาคำพวกนี้ไปใส่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง ใช้เมาส์ในการหมุนอะไรเงี้ยครับ เก็บของใช้ spacebar กด F ใช้ flashlight อะไรเงี้ยครับ ก็ลองไปเขียนเป็น GDD ออกมาดูนะครับ โอเคไหมอ้าวการบ้านแรกนะ การบ้านที่2นะครับ ไปดูวิดีโอของแม่ใหญ่นี่ให้เสร็จฮะ ดูวิดีโอคนนี้นะฮะ จริงๆ จริงคุณไม่ต้องดูวิดีโอก็ได้นะ จริงคุณเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมี Final Code ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ตึ๊กนะครับหนึ่งอัน กด Copy git ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ คุณ git clone เลยครับ git clone มาเลยนะฮะ แล้วก็โค้ดมาริโอเนี่ยนะครับ นี่มันก็จะมีโค้ดให้เห็นไหมฮะ โค้ดสมบูรณ์แบบ มีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีการเคลื่อนที่ใช่ไหม มี AI หาให้เจอนะครับ เช่น action ของ AI มันทำงานยังไง การ collide collide คือชนกัน อย่างเช่น เราไปชน mushroom เราตัวใหญ่ขึ้น เราไปชน coin เราได้คะแนนนะฮะ เราไปชน dangerous เราตายอะไรเงี้ยใช่ไหมชน dangerous destroy D อย่างเงี้ยก็คือเราตาย อะไรประมาณเนี้ย ก็ให้เราไปแกะโค้ดดูนะครับ แล้วก็ run ดู อาจจะเปลี่ยนตัวละคร แค่เปลี่ยนตัวละครก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ผมนะวิธี run ก็ง่ายๆครับ ก็ คุณก็แค่เปลี่ยนตัวละครอ่ะเอองเปลี่ยนตัวละครคือเปลี่ยนตัวละครคือเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาริโอแล้วก็เปลี่ยนศัตรูแค่นั้นแหละครับอื้อเห็นไหมฮะแค่นี้เปลี่ยนมาริโอกับเปลี่ยนศัตรูนะครับ แต่ run ให้มันได้แล้วกัน จะเขียนใหม่ก็ได้นะครับ จะพิมพ์ตาม tutorial เขาก็ได้ หรือจะเอาโค้ดมาใส่เลยแต่เอาโค้ดมาใส่เลยคงไม่มีความรู้อะครับ ก็ควรจะแบบไปฟังฟังบ้างเออทำไมต้องใช้ collider ทำยังไงถึงจะได้คะแนนอะไรเงี้ยครับเขาจะสอนแต่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ลองดูครับลองดูจะทำกันได้ไหม <laughs> ก็ไม่รู้นะฮะ ก็สองงานนะครับ ก็คืองานแรกทำ GDD 10 คะแนนนะครับ งานเขียนโค้ด 5 คะแนน เพราะว่าเราได้คะแนนมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมให้คะแนนไปแล้ว เรื่องเปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรผมให้ไปแล้วนะครับ คุณก็ทำอันนี้เพิ่มนะครับ โอเคไหม ส่งเสียงหน่อยสักหน่อย โอเคนะครับ ก็วัน
โอเคครับ
โอเคนะ ก็คือวันนี้ก็คือให้เรารู้จัก GDD นะครับ แล้วก็ลองเขียนเกมดู ลองไปดูเกมคนอื่นนะครับ แล้วก็ลองฝึกทำดู ทีนี้คาบหน้าเนี่ย เราจะไม่เขียน JavaScript แล้วนะครับ เราจะไป Unity เลยนะครับ เราจะไปลองเล่น Unity ง่ายแบบง่ายๆกันก่อน แบบง่ายๆหมายความว่าไม่ต้องเขียนโค้ดอะ <laughs> ลากลากลากแล้วก็เป็นเกมอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ทำได้เหมือนกัน Unity นะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรเงี้ยอยากจะให้คุณแบบซึมซับมันนะครับ ว่า เออ เนี่ย คนเขาจะพัฒนาเกมเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างนะครับ เกมความสนุกของเกมมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเวลา run ดูเนี่ยมัน run ยังไงเขาเขียนโค้ดยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเราสามารถไปแกะโค้ดแล้วมีความรู้สึกอินกับมันได้ครับ จริงๆจริงๆคืออาจจะทำได้นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าคือให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการแบบนี้อยู่นะ ถ้าเราอยากจะพัฒนาจริงๆเนี่ยเราจะต้องฝึกเขียนโปรแกรมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแบบ เออ มันน่าสนุกดีลองไปแกะโค้ดดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะให้มีบรรยากาศแบบนั้นมากกว่านะครับ โอเคครับ ก็เนื่องด้วยวันนี้อาจจะเร่งรีบนิดนึงนะก็เร่งรีบเลยแหละ ก็ขอสั่งเป็นงานแล้วกันนะครับ แล้วก็ ให้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์วิดีโอ2ลิงก์นี้ไปแปะให้นะครับ งานผมขอ ภายในวันนี้ ตัวเกมขอภายในวันนี้นะครับ ตัว GDD ขอก่อนวันศุกร์โอเคไหม GDD อาจจะคุณอาจจะทำวันนี้ปั๊บมันจริงๆมันทำแป๊บเดียวเสร็จฮะแต่ว่าให้เวลาวันศุกร์แต่ว่าเกมเนี่ยหลังจากจบคลาสผมก็ไปดูวิดีโอเกมฮะดูวิดีโอของผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วก็ทำการบ้านซะ แล้วก็ส่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเช็คชื่อนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านมากครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดก่อนนะฮะ